แต่ว่านี่แหละ มันก็สิอยู่ดอกเนาะจอมเกะ
กินข้าวแบบ ตอนนี้กินแบบของเผ็ดเผ็ดก็บ่ทันได้อยากกินปานใด
เป็นหยังบ่อยากกินแซ่บท้อง
ย้านกระเพาะมันอันนั้น กินแบบคั่วแบบหยัง คั่วก็บ่ต้องใส่น้ำมันพืชหลาย คั่วจำเป็นบ่ต้องใส่ก็ได้
หือ
เฉพาะข้อยนี่ แบบต้มแบบอิหยังไป แบบมันจุก แน่นบัดนี้ แบบมันแน่นหน้าเอิกแหม
อืม
โรคอิหยังบ่เคยพ้อเคยเห็น
อืม
เนาะทุกคนเนาะ ดูแลสุขภาพตัวเองเนาะทุกคนเนาะ คือข้อยนี่ก็สุขภาพก็บ่แข็งแรงปานใดเนาะทุกคน
กินผักหลายคือข่อยนะ
ผักหลายก็บ่ได้ ปิ เป็นแก๊สอีก เป็น สุขภาพบ่ค่อยดีเนาะ เป็นกรดไหลย้อนบ่อิหยังเราก็บ่รู้คือกัน กินเข้าไปหน่อยหนึ่งก็ยังแน่นยังจุกแล้ว อือ ของนิดเดียวก็แน่นก็จุก แบบเราเป็นโรค ถ้ามันเป็นแบบซุก่อนมันก็บ่เป็นหยังดอก หรือว่ามัน เรากินกะทิข้าวเม่าหลายวะ
กินมันเหรอ
กะทิข้าวเม่า กินเป็นข้าวเม่าวะ แล้วก็มาเจอนมอีก เอ้า ฝากดูแลสุขภาพตัวเองเด้อทุกคน คือข้อยนี่เป็นแล้วก็ยาก ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งสุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่ำรวยเงินทองเนาะทุกคน
เสียงหนู